BLEACH: Soul Resonance เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว BLEACH: Soul Resonance เป็นเกมแอคชั่นที่ได้รับลิขสิทธิ์แท้จาก BLEACH ซึ่งให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์การต่อสู้ในโลกของโซลโซไซตี้ผ่านการควบคุมตัวละครที่มีความสามารถในการใช้ดาบฟันวิญญาณและปลดปล่อยบังไคด้วยการสัมผัสปลายนิ้ว โดยเกมนี้ไม่เพียงแค่มีระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วและตื่นเต้นแต่ยังสามารถจับคู่ตัวละครจาก BLEACH ที่ผู้เล่นคุ้นเคยได้ตามความถนัดเพื่อสร้างคอมโบและกลยุทธ์ในการต่อสู้รวมถึงการสุ่มตัวละครคลาสสิกจาก BLEACH และการการันตีตัวละครที่คุณชื่นชอบจากการสุ่ม 80 ครั้งเพื่อเพิ่มความสนุกในการรวบรวมทีมและพัฒนาความสามารถของตัวละครในทุกด้าน ตั้งแต่การโจมตีไปจนถึงการป้องกัน โดยที่เกมนี้ยังคงความคลาสสิกของ BLEACH ไว้อย่างเต็มที่พร้อมทั้งการบอกเล่าเรื่องราวที่แฟน BLEACH ทุกคนจะต้องประทับใจนอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และสร้างบรรยากาศการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมด้วยดาบฟันวิญญาณที่ผู้เล่นสามารถควบคุมและสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ BLEACH อย่างแท้จริง